นายตึ๋งหนืดรู้ครับว่าในมือถือของเราเนี่ยมีแอปพลิเคชันสำหรับทำความสะอาดเคลียร์ค่าขยะของเครื่องอยู่แล้วนะครับแต่เจ้าแอปพลิเคชันนี้นอกจากมันจะทำความสะอาดมือถือของเราแล้วนะครับมันยังมีการแนะนำด้วยนะครับว่าเราควรลบรูปอะไรบ้าง ควรลบแอปพลิเคชันไหนบ้าง มีแอปพลิเคชันไหนที่ใช้พื้นที่เยอะๆแต่เราแทบไม่ได้ใช้เลยในเครื่องที่ควรจะลบออกไปนะครับและที่สำคัญแอปพลิเคชันนี้หน้าตาใช้งานเรียบง่ายครับไม่มีเด้งโฆษณารบกวนจิตใจเราด้วยนั่นเองนะครับก่อนที่จะไปติดตั้งใช้งานเราไปดูข้อดีของมันกันเลยครับไปกันเลย ก่อนที่จะไปดูวิธีการใช้งานนะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดาวน์โหลดเจ้าแอปพลิเคชัน Express Cleaner ตัวนี้ได้ใน Google Play Store หรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวนายตึงหนือแปะลิงก์ไว้ให้นะครับหลังจากดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้เลยครับเรามาเริ่มเข้าใช้งานกันเลยครับ เข้าใช้งานครั้งแรกเราจะอยู่ที่หน้านี้นะครับกดที่ปุ่ม Get Start ได้เลยครับ ต่อมาจะเป็นหน้าบอกสรรพคุณนะครับเราก็สามารถกด Next ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับแอปพลิเคชันนี้จะคอยลบไฟล์ขยะตรวจสอบแจ้งเรานะครับว่ามีข้อมูลอะไรที่ควรจะลบออกไปจากเครื่องมีแอปไหนที่เราไม่ค่อยได้ใช้แล้วนั่นเองนะครับพอเรา Next มาจนถึงหน้าสุดท้ายแล้วนะครับมันก็จะอยู่ที่หน้านี้นะครับตรงนี้ทางตัวแอปจะบอกเราว่ามีบริการทั้งแบบเสียเงินแล้วก็แบบฟรีนะครับซึ่งแน่นอนครับเราจะใช้แบบฟรีนะครับให้เรากดที่ปุ่ม Continue with Free นะครับ ต่อมาจะเป็นหน้าขอการอนุญาตนะครับให้เรากดทีละหัวข้อนะครับหัวข้อแรกกดเข้าไปได้เลยครับ ตรงนี้จะเป็นการขอเข้าถึงไฟล์นะครับเพื่อตรวจสอบไฟล์ขยะต่างๆนั่นเองนะครับเราก็กดที่ปุ่มสีฟ้าด้านล่างได้เลย จากนั้นมันก็จะมาที่หน้าขออนุญาตเข้าถึงนะครับเราสามารถติ๊กเปิดอนุญาตเข้าถึงได้เลยครับ ต่อมาจะเป็นการตั้งค่าในหัวข้อที่2นะครับให้เรากดที่ปุ่มสีฟ้าได้เลยครับ ตรงนี้จะเป็นการอนุญาตสิทธิ์นะครับให้ตัวแอปเนี่ยสามารถเข้าไปเช็คได้ว่าแอปพลิเคชันไหนขออนุญาตสิทธิ์เกินความจำเป็นหรือเปล่านะครับเราก็ติ๊กเปิดได้เลย และสุดท้ายนะครับจะเป็นการขออนุญาตเข้าถึงการแจ้งเตือนตรงนี้ถ้าเราไม่ชอบให้มันแจ้งเตือนบ่อยๆต้องการเปิดเข้ามาดูเองนะครับไม่ต้องแจ้งเตือนเราก็สามารถกดที่ปุ่มสีขาวก็ได้ก็คือไม่รับการแจ้งเตือนนะครับแต่อย่างในที่นี้ผมจะเปิดการแจ้งเตือนไว้นะครับเราก็กดที่ปุ่มสีฟ้าได้เลย จากนั้นก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดอนุญาตเลยครับ และเรียบร้อยครับเราเปิดอนุญาตแล้วนะครับและการใช้งานครั้งแรกนะครับเขาจะให้เราลองสั่งตัวแอปให้ทำการสแกนมือถือของเรานะครับเราก็กดที่ปุ่มสแกนได้เลย จากนั้นก็จะมาที่หน้าติ๊กเลือกนะครับว่าเราจะให้ทางตัวแอปสแกนอะไรบ้างนะครับ โดยปกติแล้วก็จะมีสแกนไฟล์ต่างๆ สแกนรูป สแกนไฟล์ติดตั้งที่เราเคยติดตั้งมา สแกนไฟล์ดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ และเราสามารถติ๊กเลือกเพิ่มในส่วนของสแกนไฟล์เก่าๆต่างๆ ได้อีกด้วยนะครับ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มสีฟ้าด้านล่างเลยครับ และในกรณีที่เราใช้งานครั้งแรกนะครับ จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ ติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วกดที่ปุ่มสีฟ้าได้เลย จากนั้นทางตัวแอปจะทำการสแกนไฟล์ขยะต่างๆ ที่อยู่ภายในตัวเครื่องนะครับ อย่างในที่นี้ของผมก็จะเสร็จแล้วนะครับ เขาจะบอกเราว่าพื้นที่ว่างของเราทั้งหมดเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับ และมีไฟล์ที่เราควรลบขนาดเท่าไหร่นะครับ ของผมมีไฟล์ที่ควรลบขนาด6กิกเลยนั่นเองนะครับหลังจากที่เราสแกนแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มย้อนกลับออกมาลูกศรด้านบนตรงนี้นะครับ พอกดย้อนกลับออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะอยู่ที่หน้าหลักของตัวแอปพลิเคชันนะครับ อย่างบาร์แรกเนี่ยก็จะมีบอกนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเราใช้หน่วยความจำไปเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่นั่นเอง สามารถสแกนแบบเร็วๆได้นะครับ หรือใครอยากเลือกติ๊กสแกนหมวดหมู่เองก็สามารถเลือกที่ปุ่มแรกตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยพอเราเข้ามาแล้วเราก็สามารถเซตเลือกได้เลยว่าจะสแกนตรงไหนบ้างนะครับ มีให้เลือกเป็นรายแอปพลิเคชันเลยนะครับ เห็นไหมครับอย่างในที่นี้เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าแอปพลิเคชันไหนใช้ข้อมูลเยอะบ้างนะครับ ตรงนี้ถ้าเราพบว่าแอปพลิเคชันระดับต้นๆที่ใช้หน่วยความจำเยอะเป็นแอปที่เราไม่ค่อยได้ใช้แล้ว เราอาจจะตัดสินใจติ๊กเลือกแล้วก็ลบได้นั่นเองนะครับ ลองย้อนกลับออกมาดูเมนูอื่นกันบ้างนะครับ ดูที่ File Manager นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ทางตัวแอปเนี่ยจะจัดแยกเป็นหมวดหมู่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอที่เราควรลบ ไฟล์แคปหน้าจอที่เราควรลบบ้างนะครับ มีอะไรบ้าง ตรงนี้มันจะโชว์บอกให้เราหมดเลยนะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีไฟล์ไหนที่เราควรลบออกไปบ้าง ตรงนี้ถ้าเราเข้ามาแล้วเราพบว่าคลิปไหนน่าจะต้องลบนะครับ เราก็สามารถติ๊กเลือกได้เลยนะครับ ติ๊กเลือกแบบนี้เลย แล้วกดที่ปุ่ม delete ด้านล่าง หรือว่าจะเลือกทั้งหมดแล้วก็ลบเลยก็ได้นั่นเองนะครับ มันก็จะเป็นการง่ายกับเรามากๆเลยนะครับ ที่แอปพลิเคชันนี้เนี่ยมันแยกหมวดหมู่มาให้เราเสร็จสรรพเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกเข้าไปลบได้นั่นเองนะครับ ย้อนกลับออกมาดูอีกเมนูหนึ่งที่ผมอยากแนะนำนะครับ นั่นก็คือ App Manager นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะบอกเราหมดเลยครับว่ามีแอปพลิเคชันไหนที่เราใช้งานบ่อย กินหน่วยความจำไปเท่าไหร่นะครับ เราสามารถเลื่อนลงมาดูได้นะครับ นี่ก็เป็นแอปพลิเคชันดีๆนะครับในการช่วยจัดการระเบียบจัดการไฟล์ขยะต่างๆ ในมือถือของเรานะครับ ตรงนี้ผมลองใช้เองแล้วรู้สึกถูกใจก็เลยเอามาแนะนำนะครับ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่อย่างใดนั่นเอง นายตึงหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ